ไฟมันเลยดับ ถูกไหม อันนั้นคือหลักการซึ่งทุกอย่างนั้นจะขึ้นอยู่กับสามเหลี่ยมไฟนี่แหละ หรือทฤษฎีการเกิดไฟนี่แหละ องค์ประกอบของมัน ถ้าเราเข้าใจหลักการของมัน เราก็จะรู้ได้ทันทีว่า โอเคเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ มันเป็นเรื่องของทฤษฎีพื้นฐานนะครับ ต่อไปนี้ ใครถามเราเราตอบได้แล้วเนาะ ได้ไหม เอาเป็นว่าตอบได้แล้วกันเนาะ แต่อธิบายรายละเอียดอาจจะอธิบายได้ไม่ละเอียดมากนักนะครับ แต่โดยพื้นฐานแล้วเราควรจะต้องตอบได้เนาะ เอาแค่นี้ก่อนไหม เออ โอเค เห็นพี่ๆเขาเอาถังดับเพลิงเข้ามา พวกเรามีใครเคยฉีดถังดับเพลิงบ้าง
มีไหมยกมือ
หืม
มีใครเคยยกมือครับ
โอเค ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
เมื่อปีสี่ห้ามั้ง
ฮะ
ก่อนน้ำท่วม
ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ แสดงว่าเรามีความชำนาญมากเรื่องการฉีดถังดับเพลิง <laughs> นักดับเพลิงเก่งสวรรค์ยังไงก็ตามฉีดถังดับเพลิง ไม่ได้เรื่องเลยนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย ออกงานทุกเคส ลองมาเจอถังดับเพลิงเด็บางทีก็หงายชฎาเหมือนกันนะครับ เนาะ ผมก็อยู่ในวงการดับเพลิงมาเป็นสิบปีเหมือนกัน เคยฉีดดับไฟเรตติ้งที่ หกสิบ บี นะครับ คำว่าเรตติ้งเนี่ยของถังดับเพลิงเนี่ย ถ้าเป็นชนิดตัวเนี้ยมันจะมีไฟเรตติ้งอยู่เนี่ย หก เอ ยี่สิบ บี นะครับ ผมเคยฉีดดับไฟระดับ หกสิบ บี ใส่ชุดธรรมดาไม่ได้นะครับ ต้องใส่ไฟสูตรเข้าไปดับ ถาดเนี่ยกว้าง สามจุดเจ็ดสอง เมตร คูณ สามจุดเจ็ดสอง เมตร นะครับ น้ำมัน เจ็ดร้อยห้าสิบ ลิตร เออ เจ็ดร้อยห้าสิบ ลิตรนะ ถัง สองร้อย ลิตรเนี่ย สามใบครึ่งนะ เออ แล้วก็มันจุดไฟ แล้วก็ทิ้งระยะ เขาเรียกว่าเกิด free burn ไว้อีกหนึ่งนาที เพื่อให้น้ำมันเนี่ยร้อนจัดเกิดการคายไอได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ใช้ถังดับเพลิงเนี่ยฉีดดับแค่ใบเดียวนะ ผมเป็นนักดับเพลิงมาสิบปี ฉีดยังไงก็ฉีดไม่ดับ ไม่ดับนะ ผมฉีดถังดับเพลิงปีหนึ่งเนี่ยประมาณร้อยใบ ยังไม่ได้ยิน <laughs> นะ โอเค ผมฉีดถังดับเพลิงปีหนึ่งอ่ะประมาณหนึ่งร้อยใบ พวกคุณฉีด ครั้งที่ผ่านมาฉีดกี่ใบ เมื่อกี่ปี
โอ้ นานมาก
เออ นะ ผมฉีดถังดับเพลิงปีหนึ่งอ่ะประมาณร้อยใบนะครับ แต่ปีเนี้ยน้อยเพราะว่าโควิดใช่ไหมเออ ทุกปีเนี่ยผมจะมีงานที่เป็นฟรีแลนซ์ก็คือไปสอนดับเพลิงตามโรงงานนะครับ แล้วก็เวลาภาคสนามก็จะสอนสาธิตนะ สาธิตการฉีดถังดับเพลิงแบบถูกๆ ฉีดแบบผิดๆ สาธิต เพราะฉะนั้นก็จะมีการฉีดถังดับเพลิงบ่อยนะครับ ปีหนึ่งโดยเฉลี่ยเนี่ยก็ประมาณหนึ่งร้อยใบ แต่พวกเราอ่ะไม่ค่อยได้ฉีดนะครับ นานๆจะสักทีหนึ่ง เว้นแต่ว่าไฟไหม้รถใช่ไหม ไฟไหม้รถก็บลขมีถังดับเพลิงไหม ฮะ มีไหม ไอ้นี่มี ไอ้แซมบอกไม่มี ไอ้ไอ้เองชื่ออะไรวะกูลืมว่ะ ฮะ
ลืม สี่ครับ
เออ ไอ้ซี แม่มาป่ะ
มาเดี๋ยวมา
อ่า โอเค
แม่ตัวเตี้ยๆนะ
โอ้โห ว่าซะเสียเลย ไปโคราชนึกว่าเด็ก เออ
ไอ้บอลแล้วตบเอาตบเอา
ไอ้เจ้าบอลก็ตบหัวใหญ่เลย ที่ไหนได้แม่เจ้าซี <laughs> ตัวอย่างกับเด็ก ใส่ชุดแล้วบังมองไม่เห็นไง นึกว่าเด็ก ทำไม่ถูกบอลพัว <laughs> นะ แต่ตบไม่ตบหัวเปล่านะ ตบใส่หมวกดับเพลิงนะ ก็เออ เออ ก็จะประมาณนั้นนะ ไอในเรื่องถังดับเพลิงเนี่ย ถังดับเพลิงหลักใหญ่ๆเนี่ยจำไว้เลยนะครับ ถังดับเพลิงเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มหลักๆนะครับ ถังดับเพลิงที่เรานิยมใช้กันโดยทั่วๆไปเนี่ย มันจะแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มหลักๆ กลุ่มแรกเราเรียกกันว่าของเหลว ของเหลวที่เป็นน้ำเราเนี่ยแหละ คำว่าของเหลวส่วนใหญ่จะมีส่วนผสมของน้ำนะครับ ส่วนกลุ่มที่สองเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของแก๊สนะครับ ส่วนกลุ่มที่สามเนี่ยก็จะเป็นของแข็งนะครับ แล้วถังดับเพลิงกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มที่เป็นของเหลวที่เป็นแก๊สเหลวระเหย แก๊สเหลวระเหยก็จะอยู่กลุ่มพวกถังเขียวพวก Clean Agent เออที่พวกเราชอบเรียกกันว่าฮาโลตอนใช่ไหมเออ ซึ่งแล้วแต่นะครับคำว่าฮาโลตอนเป็นชื่อเรียกของ ถังดับเพลิงยี่ห้อนิปปอน นะครับ
แล้วฉีดในที่อวกาศล่ะ
เอ่อ อับอากาศไม่ต้องฉีดครับเพราะอับอากาศ ไฟก็ดับแล้ว แต่ฉีดแล้วมันจะทำให้เกิดการเกิดละอองเกิดขึ้นละอองของ น้ำนั้นพอถูกพลังงานความร้อนแล้วมันก็จะเกิดการระเหย พอระเหยออกไปมันก็จะเกิด ลักษณะของการทำให้เกิดพื้นที่อับอากาศเกิดขึ้นนะครับ
มันเลยผลักผลักออกซิเจนผลักอากาศเหรอ
ครับก็จะเกิด พื้นที่อับอากาศเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถังดับเพลิงหลักใหญ่ๆเนี่ยจะมีอยู่แค่สี่กลุ่มหลักๆเราเนี่ยแหละก็คือของเหลว ของเหลวก็จะมีส่วนผสมของน้ำเช่น เช่นถังน้ำ ถังน้ำแจกกระป๋องคนละใบไม่ดีกว่าเหรอไม่ การเอาน้ำไปใส่เข้าไปในถังนะครับแล้วก็อัดแรงดันโดยอัดไนโตรเจนลงไปที่แรงดันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าปอนด์ต่อตารางนิ้ว ปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับ ภาษาไทยภาษาฝรั่งเรียกปอนด์ per inch นะ inch คือหน่วยของ หน่วยของ หน่วยของอเมริกาอเมริกาวัดเป็นหน่วยเป็นนิ้วเออญี่ปุ่นประแจเป็น มิลถูกไหมประแจเป็นเบอร์เบอร์นู้นเบอร์นี้เบอร์นั้นนั่นคือ ขนาดมิลแต่ถ้าเป็นอเมริกาประแจจะเป็นเศษส่วนเป็นนิ้วนะครับเป็นหลีเป็นหุน เป็นนิ้ว นะครับเพราะฉะนั้นอเมริกาหน่วยวัดจึง ถ้าระยะทางก็เป็นเป็นไมล์ถูกไหมเออ ถ้ากิโลเนี่ยเป็นหน่วย ยุโรปนะครับมาตราเมตริกอืม นะ เคยท่องไหมไม่เคยท่องเลยเนาะเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองเนาะ เออสมัยก่อนผมนี่เรียนช่างต้องท่องนะครับต้อง เออสิบมิลลิเมตรเท่ากับหนึ่งเซนติเมตรใช่ไหมเคยท่องไหม เออนั่นแหละ
หลังสมุด
อันนั้นคือหน่วยมาตรา
เกิดหมดแล้ว
เมตริกเออ นะครับ
สมัยเด็กๆที่อยู่หลังสมุด
หน่วยมาตราเมตริกนะครับสุคูณท่องไหมเดี๋ยวนี้ไม่ท่องแล้วเออโอเค ถังน้ำเนี่ยมันดีกับอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมสิ่งทอ อุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมอาหาร เพราะอะไรเพราะน้ำหนึ่งไม่เปอะเปื้อน สองไม่ปนเปื้อน คำว่าเปอะเปื้อนทำความสะอาดได้ปนเปื้อน ทิ้งถูกไหม